บ่เงา
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นทำไร่ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหัวมันครับโอ้โหหัวมันใหญ่ครับ นี่แหละครับเท่าดีแล้วสิเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่เห็นบ่เห็นหัวมัน
คน
ไปคลองหัวใหญ่จะขุ
หัวมัน มีที่ถือขาเราอีกครับ <laughs>
หน่วยจะไปป้านี้ครับ
ย่างไปถึงรุ่มสอนนั่ง
เบิ่งครับเบิ่งโอ้โหหัวมัน
มันก็
โอ้ย
หัวมันเสียเท่เท่เท่นี่
อันนี้แหละครับเจ้าของสวนเพิ่นก็ เสียที่นะครับวัยรุ่นทำไร่นะครับเจ้าของช่องเพิ่น สุดยอดเลยครับหัวมันเพิ่นนี่
ว่ามันเบ้าอยู่
อ่า มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับโอ้โห ยอดใช่ปะ บักเงาขี้รุ่นนี่แห้งหัวใหญ่ครับ อันนี้คนตะงอนครับ เบิ่ง บ่ได้ใส่น้ำหยดคือเขาหรอกครับ บ่ได้เปลียงงบประมาณเนี้ยแม่นบ่ เบิ่งอะไรได้ได้ได้ คันสวนนี้บ่ครับได้ได้รับแปดตันครับมันสวนนี่ เดี๋ยวตอนนี้กำลังที่ขึ้นมันครับนะครับ ขึ้นมันก็ใส่รถคีบครับใส่ทางแดง เข้านะครับขึ้นสอง ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วบ่ลุงสอด
ได้ได้
เที่ยงนี่เต็มบ่
ไปไป
ว่าอย่างไรมันก็บ่ได้กินข้าวเลยเป็นเที่ยงเต็ม หัวมันใหญ่เท่ มาจากคนนี่
หลายรุ่นเลย
หลาย ซ้ำไหนเดี๋ยวพ่อสิบอยู่ว่าฮอดดินี่ หนึ่งสอง
เจ็ดคนคุณล่ะ เจ็ดคน
หกคน
เจ็ดเจ็ด แล้วถ้าเฮานี่ก็ห้าล่ะหก เจ็ดแปดคน
เป็ดกับไฟ
บัก ฟองนี่ก็ เป็นนี่ ค่อยอึดนี่ แปดคนเป็นยังวะ ไอ้ใหญ่บักเท่กูมึง แม่มึง
ฮอดแปดอยู่
แปด
นี่ครับก้นมันได้เมื่อละเท่าไหร่ สิบ ขันเฮ็ดโยนขึ้นคือยังสมผมนี่ โอ้เร็วอยู่ดีครับสูตรนี้ ตะกี้ก็ค่อนใส่กระสอบแม่รอลุงสด ซีดขึ้นเนาะ อีคาดเฮ็ดเนาะปอดเดียวเนาะ
ติดคอนทั้งรถ
น่านี่ ตะกี้คนก็สอบโยนขึ้นขี้ข้านเก็บขี้ข้านนั่น โอ้เฮ็ดได้เที่ยเนาะ อันนี้เขาก็มาเฮ็ดสูตรใหม่ครับโยนขึ้นเบิดหวานรถนะครับ เดี๋ยวไปคอนอยู่เทิงรถ โอ้ง่ายครับ กับว่าได้เก็บรูพร้อมครับกับว่าได้เก็บใส่สอบให้ยาก ฉันเมื่อไรอยากลองเฮ็ดคือซุ้มผมเราเอาไปลองเบิ่งครับ โอ้สูตรนี้ ได้การครับเร็วขึ้นอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็บ่มีไม้กันสั้นนะครับนี่เอาบ่ได้ออกมานำครับ มากดมันพอดีเห็นมันหัวใหญ่โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้เบิ่งเลยครับ โอ้นะครับ โอ้ เบิ่งรถนี่ครับ โอ้ ท่อแข็งนี่ครับ นี่นะครับ บ่ได้ไปหาใช้ระบบน้ำหยดคือ เพิ่นเฮ็ดใน YouTube บ่เปลียงปริมาณครับ เฮ็ดซุคือซุมผมนี่ เสียยากก็บ่ได้เฮ็ดครับบ่ได้กบ ปุ๋ยยากครับ ว่าซุมผมนี่ใช้สูตรแบบ ฉีดยาเที่ยเดียวครับ ฉีดยาคุมหญ้าแต่น้อยครับ มาฉีดตอนใหญ่อีกครับ ก็บ่ได้เฮ็ดดูครับ น้ำ น้ำหดน้ำหยดคืออันเพิ่นเฮ็ดใน YouTube โอ้ผมบานเปียงงบประมาณครับ นี่ครับผูกผูกไว้ตามธรรมชาติครับ ตามผลของ ตกมาธรรมชาติของมัน หัวมัน เบ่ง นี่ เลย ใส่น้ำหยดคือว่าใส่ปุ๋ยหมัก เบิ่งเลยครับ มันท่อคายครับ โอ้สุดยอด ลุงชอด เอามาโซ่จะเงากันนะ เอามาอุ้ม ไม่ไง เอา เบิ่งรถดีครับมองรถจอดเบิ่งหัวมันกับ มือตากรถรถดีครับ น้อยหันใหญ่ครับ ไม่ให้ผู้มาอุ้มให้ อุ้มหัวมันไว้ครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ บ้านหัวใหญ่ส่ำใด อันสิถ่ายไปที่มันเก็บ โอ้มันมันมีผู้ เทน้ำมันขึ้นไว้นะครับขึ้นอยู่ที่บ้านหัวน้อย หัวน้อยครับ อันเขา เขียนใน YouTube เพียงเอวผมเนี่ยครับตั้งอยู่เนี่ย แต่ก็คือของซุปผมนี่บ่ได้เปลียงปริมาณ ใส่น้ำหยดคือเพิ่นเฮ็ดใน YouTube ครับ บ่ได้ไปกบไปจีกออก เฮ็ดดูครับตัวนั้นเปลียง เงินครับเปลียงน้ำมันเปลียง อุปกรณ์อย่างครับ ผมฉีดยาคุมหญ้า รอบหนึงเลยครับ ฉีดยาตอนมันใหญ่อีกซ้ำรอบหนึ่งครับ เท่านี้แหละครับบ่ได้เฮ็ดหลายบ่ได้ลงทุนหลายครับ แต่ว่า มันส่วนนี้มันเกินคาดอยู่ครับ แต่กี้ก็เฮ็ดกาวได้รับ ห้าตันนี่แหละครับบ่ได้ว่าเสียวหลาย แต่ว่าเบิ่งรถนี่ครับหัวมันสอนนี่ มันเป็นดินล่มตอไว้ครับ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งตอนต่อไปครับ เดี๋ยวสิเอา ลงตอนตักขึ้นรถให้เบิ่งครับ ตอนนี้ว่ามีกูออกมาครับเพิ่นไปกินข้าวอยู่ครับ ขว้านี่ซุมผมงัดเอาเลยครับใส่รถไถบ่ได้ครับตัดหัวมันขาดเลยครับ เสียดายหัวมันครับ ได้ใส่เด็กงัดเอาครับเบิ่งนะครับ โอ้ มันกับ พอดีฮอดขวบครับฮอดอายุมันเลยครับ มาเสียวจงไม่โดนครับแต่ว่าจงไม่ได้ครับ มาเสียเห็นกายขวบแล้วครับคันกายขวบนี้ เสียอายุครับไร เก้าตันครับมันส่วนนี้ ตัวนี้ก็ได้ละ ห้าตัน ได้รับแปดตันได้ละเจ็ดตันครับมองงามมองขี้ได้ครับ มองงามคือดอนทั้งใต้นี่ครับ ได้อยู่ได้รับ แปดตันครับดอนทั้งเทิงก็ได้ได้แล้วหกเจ็ดตันนะครับ นี่ครับหัวมันก็รุ่นนี้ ภาพวิดีโอก็สั้นจังหน่อยนะครับ ว่าผมก็ได้เอาไม้กันสั้นมา อันนี้มากดมันแล้วก็ เห็นว่ามันใหญ่ครับถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่บ่ได้ไป ใส่ระบบน้ำระบบหยังคือ เพิ่นเฮ็ดลงใน YouTube หรอก เบิ่งรุ่นหัวมันนี่ผม บ้าโทกันนะครับ นี่ครับเบิ่งรถครับ มาน้อยครับ ของจานผ่านเลยครับ ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ